กระชายพริกไทยนะครับ ครับต่อไปเรามาปรุงรสเลยครับน้ำมันหอย น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ผงนัว รสดีครับ ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ คั่วนะครับคั่วไปเรื่อยๆให้หอมๆก่อนนะครับ สุดยอดบะเขือเทศครับ มาเด้อครับกินข้าวด้วยกันครับ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับ ยันชาแนลครับ
ครับผมยันชาแนลวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเนี่ยเมนูกับข้าวเหมือนเดิมครับวันนี้มีเมนูผัดเผ็ดกบครับ วัตถุดิบนะครับ เอามาพอวัตถุดิบนะครับ ของเราในวันนี้ก็มี พระเอกครับ กบครับ กบ4ตัวนะครับ ใบมะกรูด พริกสดนะครับพริกสดแดงเนาะ มะเขือเปราะ พริกแกงเผ็ด พริกสดนะครับ กระชาย พริกไทยสดพริกไทยเม็ดนะครับ โหระพานะครับ ผงชูรสนะครับ รสดี ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะครับ ครับผมนี่คือ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบของเรานะครับ ครับผมเชิญติดตามครับ ผมนี่ก็เป็นโหระพานะครับเราเด็ดเอาใบกับยอดมันนะครับ เด็ดไว้นะครับเดี๋ยวเราไปล้างน้ำนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นพริกสดนะครับ เราซอยหั่นเตรียมไว้นะครับ ต่อไปก็มะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะนี่เราจะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ เราแช่น้ำเกลือไว้บ่ให้มันเศร้าบ่ให้มันแล่นะครับบ่ให้มันม่านเนาะ ต่อไปก็เป็นใบมะกรูดนะครับ กลิ่นหอมครับ ใบมะกรูดเด็ดมาเก็บมาสดๆเลยครับ ซอยหั่นฝอยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ต่อไปเป็นกระชายนะครับซอยเป็นเส้นนะครับ
ใส่หมดแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วเลยค่ะ
ครับผมขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการสับกบนะครับ เอากบมาสับเป็นตินเป็นตินนะครับ ชอบตินน้อยก็สับตินน้อยนะครับ แต่ยันชาแนล วันนี้เนี่ยตินใหญ่ๆเลยครับ เอาแบบสะใจเลยครับ กินกับข้าวหุงครับกินกับข้าวหุงฮ้อนๆนะครับ ควันขึ้นจุ่งจุ่ง เหมาะเด็ดขาดครับ ครับผมจะได้อย่าลืมเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาพอใหม่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ถ้าหันยอดกดติดตามเพิ่มขึ้นก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมตอนนี้เขาก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการทำอาหารเลยนะครับผัดเผ็ดกบนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวคั่วพริกแกงให้หอมๆก่อนนะครับ ครับผมเอาพริกแกงลงไปคั่วเลยครับพริกแกงเผ็ดนะครับ
มาเก็บกับตัวตอนนี้มันอยู่ที่กันยัง
กระเทียมนะครับ ลงไปคั่วเลยครับ ครับผม เฮาคั่วพริกแก๋งหื้อหอมเรียบร้อยนะครับ เฮาเอากบตี้สับไว้นะครับ ลงมาคั่วใส่พริกแก๋งเลยครับ ครับผม ท่านผู้ชมท่านใดตี้เยียะกับข้าวยังบ่ค่อยจ่างนะครับ ยังบ่ค่อยคล่องนะครับ ลองฝึกเยียะไปด้วยกั๋นก็ได้ครับ เตรียมวัตถุดิบหื้อครบนะครับ แล้วมาเปิดคลิปย้อนหลังผ่อไปพร้อมๆ กั๋นนะครับ ทำไปพร้อมๆ กั๋นครับ ก็กลิ่นหอมออกแล้วครับ เตรียมกับข้าวไว้รอเด้อ เดี๋ยวเฮามากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ อันนี้ยันต์ชาแนลมีผัดเผ็ดกบครับ ต่อไปนะครับ มะเขือเปราะนะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ น้ำบ่ต้องนักนะครับ กระชาย พริกไทยนะครับ ครับ ต่อไปเรามาปรุงรสเลยครับ น้ำมันหอย น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ผงนัว รสดีครับ ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ คั่วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ให้หอมๆ ก่อนนะครับ ถ้าน้ำแห้งเฮาก็เติมน้ำทีละน้อยทีละน้อยนะครับ บ่ต้องใส่น้ำนักเนาะ น้ำเอาคลุกคลิกนะครับ ก็กลิ่นหอมครับ ตลบอบอวน พริกสดนะครับ ถั่วฝักยาว ครับคนไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้มันสุกนะครับ ให้มันหอมๆนะครับ สำหรับใบมะกรูดกับพริก ดิบนะครับเราจะใส่หลังสุดนะครับ น้ำตาลหน่อย สักสองจอกก็ได้
นี่เราบอก
ผงชูรสด้วย ครับผมกบพอสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูด พริกดิบนะครับ ตามด้วยโหระพานะครับก็ปิดไฟได้เลยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนล วันนี้ พาท่านผู้ชมมากินข้าวกับเมนูผัดเผ็ดกบนะครับ พร้อมวิธีทำ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ หอมครับ หอมกระชาย หอมพริกไทยนะครับ กินสุดยอดเลย นี่กำแหลกครับ ข้าวสวยร้อนๆครับ เผ็ดร้อนสะใจครับ ตึงกระชายตึงพริก สุดยอดบะเขือเทศครับ มาเด้อครับกินข้าวด้วยกันครับ กำยังไงเลยครับ หัว หอมครับ สุดยอดเลย พริกไทยสดพริกไทยเม็ดครับ นี่รสชาติจัดจ้านครับ ครบกระดูกกบครับ กรอบๆเลย หอมครับ เหมือนพริกหวังเหมือนเดิมครับอร่อย รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนครับ ถึงเครื่องครับ เผ็ดครับ แบบเผ็ดกับบะล้ำนะครับ เผ็ดสะใจครับ ตอนนี้มีความเผ็ดครับ เผ็ดเข้าห้อนครับ ถ้าเผ็ดกบกับห้อนสุดยอดเลย กระดูก กบใส่กระดูกกรอบๆเลยครับ เผ็ด เผ็ดร้อนครับ น้ำตาซึมเลย มาครับไปต่อครับ
ฮัลโหล เออ ว่า เออ ไอพี่บัก ไอพี่บัก
ขาโอ้ครับ
ยัง
ขาโอ้น่องกบครับ
ไอให้2,000เปล่า
เต็มจานเลยครับ
ที่บอกว่าดีอยู่ห้อง ไม่
เผ็ดครับ
มีโควิดมาอีกแล้วมีโควิดมา
แต่ก็สะใจครับ
ไม่ ไม่มีโควิดเข้ามา อืม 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 อืม
หอมกระชายครับหอมกระชาย หอมกระชายหอมใบมะกรูดนะครับ ไม่พริกไทยสุดยอดเลย ประทับใจครับ เผ็ดร้อน เรียบร้อยครับ ครับผมสำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับผัดเผ็ดกบนะครับ พร้อมกับกินข้าวด้วยกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เอา
คลิปจบแล้วช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ